Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครอยากกินคุณมากๆ เรามาดูดวงกันนะครับ ว่าเขาคนนั้นนะครับเป็นใครนะครับที่กำลังแบบว่าหิวโหยใช่ไหม อยากกินคุณมากๆนะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนของไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะ นะนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะซูมไพ่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เพราะว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยเขามีแสงสะท้อนนะ เออเขาทำด้วยพลาสติกนะ เพราะว่าเนื้อกระดาษมันมันมันจะมีลูกเล่นของไพ่ไม่ได้นะครับ อ่ะอันนี้นะครับ นึกถึงตัวเองนะครับ ใครอยากกินคุณมากๆ อ่านี่คือกองที่หนึ่งนะ กองที่หนึ่งเป็นกองเรือนะครับ ส่วนใบนี้นะครับ นี่ นี่คือกองที่สองนะครับ กองที่สองเป็นกองม้านะ แล้วก็นี่ใบนี้นะครับ กองที่สามนะครับ กองที่สามของเรานะครับ เป็นกองบิชอปนะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง หรือว่าสามนะ กดที่ time stamp เพื่อเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องเราก็มักจะอยู่ใน description คำอธิบายใต้คลิป แต่ถ้าพี่เข้มลืมลืมทำเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิป ก็ขอความอนุเคราะห์คอมเมนต์ให้พี่เข้มด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งของเราคือกองเรือใครอยากกินคุณมากๆ เรามาดูกันพลังงานของเขาคนนั้นนะดูซิว่าเป็นใครนะครับ ที่แบบว่า โหยใช่ไหม โหยก็หายอยากกินคุณมากๆ ดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกสิเป็นไพ่ The Empress นะครับ ไพ่ Empress นี่เป็นลักษณะของแบบเอ่อ ผู้หญิงนะครับ Feminine Energy นี่เป็นพลังงานของเราที่เราดึงดูดเข้ามานะ ความอ่อนโยนอ่อนหวาน เออบางคนบอกเราต้องร้ายนะแต่ว่าต้องร้ายให้เป็นนะ ไม่ใช่แบบร้ายแบบเป็นนางร้ายนะ แบบความอ่อนโยนอ่อนหวานอย่างเงี้ยนะครับ การเข้าหาคนอื่นและเราเองก็มีความเฟมินีนอยู่ ตรงนั้นนั่นเองนะครับ คือด้านดีของเรานะครับ อย่าลืมให้คนอื่นมาสัมผัสด้านนี้ของเรานะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สัมผัสด้านนี้ของเราเนี่ย บางทีเขาอาจจะเห็นเราไม่ชัด นะครับ ก็อย่าลืมใช้ด้านนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ ความงาม ใครหลายคนที่เลือกกองนี้คุณจะโดดเด่นในเรื่องของความงามนะครับ หรือว่าของสวยงามถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีความเป็นเฟมินีนอยู่ในตัวได้ เช่นกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าผู้ชายมันต้องแบบโอ้โหมันต้องเข้ม มันต้องก้าวร้าวอย่างเดียว มันมีความอ่อนโยนได้นะ ผสมผสานกันได้นะครับ อะไรที่เป็นด้านดีของคุณอีกบ้างนะไพ่อยากบอกอะไร นี่ก็เป็นพลังงานของความเป็นเฟมินีนนะ จิตใจของคนนะครับ ความลึกลับนะ High Priestess นะครับเห็นไหม แปดดาบ เนี่ยแต่ว่า feminine หลายคนน่ะ ชอบแบบว่าชอบกังวลไม่ให้คนอื่นมารู้จักมาสัมผัสตัวคุณจึงมักเป็นคนเก็บตัวนะคนอื่นก็เลยมองไม่เห็นคุณในด้านดีๆนะครับหนึ่งถ้วยคุณมีด้านดีๆคุณมีความเมตตามีความรักนะครับหนึ่งเหรียญ นะมีเลขหนึ่งสองใบบ่งบอกถึงการเริ่มต้นการเริ่มต้นการเริ่มอะไรใหม่ๆการเริ่มโปรเจกต์เริ่มโครงการโครงงานต่างๆนะรวมไปถึงด้านของเรื่องความรักจิตใจอะไรแบบนี้ก็ได้ก็ด้วยนะครับใครหลายคนที่เลือกกองนี้จึงมักจะเป็นคนที่ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆละแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือมีความลึกลับมีความกังวลมีความกลัวอยู่เป็นคนกำแพงสูง พี่แคมรู้สึกได้ว่าตัวคุณเป็นคนกำแพงสูง แต่คุณจะรอให้คนอื่นคือจะเล่นเกมลับอย่างเดียวไม่ได้นะ เนี่ยเป็นข้อเสียของคนที่มี feminine energy อยู่เยอะแต่ว่าใช้ผิดด้าน นะอย่าลืมให้เขารู้จักเหมือนได้มาชิมก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะชิมเรื่องอื่นๆนะไม่ใช่ไปชิมเรื่องสิบแปดบวกนะ เออให้มารู้จักอะไรอย่างเงี้ยรู้จักความอ่อนโยนอ่อนหวานของคุณ นะให้มารู้จักว่าตัวคุณน่ารักขนาดไหนสวยงามงดงามขนาดไหนเวลาที่คุณแต่งตัวให้ให้คนรอบข้างให้สังคมเห็นน่ะ นะ และรับรองความรักของคุณจะไปได้ดีไปได้เร็วนะครับ คุณมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ชอบเริ่มอะไรใหม่ๆด้วย นะครับใครเห็นคุณเขาก็ปิ๊งรักแรกพบเขาก็รักเขาก็ชอบเขาก็รู้สึกดีกับคุณทั้งนั้น ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแล้ว ใครนะครับเขาคนนั้นเป็นใครขอดูหน่อยสินะครับ เด็กถือดาบนะครับ The World ราชาดาบแล้วก็สิบเหรียญนะครับ ลักษณะด้านดีของคุณนะ เออมันไม่ใช่ลักษณะด้านดีของคุณลักษณะของเขาคนนั้นนะครับถ้ามีไพ่ The World เนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกลเนาะรักต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพื้นถิ่นต่างถิ่นต่างแดนมีความเชื่อค่านิยมทัศนคติที่แตกต่างจากเราได้ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความตรงนะ เออก็ดูแล้วก็ไม่ใช่นิสัยไม่ใช่คล้ายๆคนไทยเนาะเขาจะเป็นคนที่แบบมีความพูดตรงกว่ามีความปากตรงกับใจนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่แบบ จุกจิกหรือว่าชอบบงการนิดนึงนะ มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำแต่จะขึงขังหน่อย นะเขาคนขึงขัง <laughs> ตัวเขาก็ขึงขังค่อนข้างมีฐานะอะฐานะดีฐานะรวยค่อนข้างมีความมั่งคั่ง มั่งคั่งแล้วก็ขึงขัง นะมีเพื่อนมี คนรอบข้างมีฝูงรายล้อมรอบตัวเขา ความมั่งคั่งในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ความรวยอย่างเดียวแต่ว่ารวยเพื่อนอย่างเงี้ยรวยความคิดรวยทัศนคติก็ได้มีความโตเป็นผู้ใหญ่ นะ แต่ข้อเสียก็มีตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมคนนะ แล้วเขามักจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราคนที่มาอยากกินคุณมากๆเนี่ย มักจะเกี่ยวข้องในมุมไหน สี่ถ้วย สองเหรียญ อืม ห้าเหรียญ แล้วก็ หกเหรียญ ลักษณะของคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธ เป็นคนที่คุณเคยแบบว่า รู้สึกว่าไม่ให้ใจเขาอะไรอย่างนี้นะ เออ รู้สึกว่าเราไปช่วยเหลือเขา รู้สึกว่าเราไป support เขา แต่เราลืมมองว่า เอ้ย จริงๆ คนคนนี้ก็เก่ง เรา เขาก็มีด้านดีๆใช่ไหม เออ คุณอาจจะแบบเบื่อหรือว่าไม่ได้ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเคยปฏิเสธเขามาแล้วนะครับ กำลังลังเลจะชอบหรือไม่ชอบดี แต่รู้สึกว่า มันก็ยังไม่เต็มอิ่ม มันก็ยังครึ่งๆนะ เออ แต่ความรักไม่ใช่ความสงสาร ความรักไม่ใช่ความสงสาร ความรักคือความรักนะครับ ถ้าชาวกองนี้ลองพิจารณาดูว่าเราจะออก action ยังไงต่อไปนะครับ รักก็รักไม่รักก็ไม่รักไม่เป็นไรนะครับ เรามีสิทธิ์เลือกใช่ไหม เขาอยากกินคุณมากๆ แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปให้เขากินก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือก ว่าคุณโอเคไหม คุณอิ่มไหมกับคนนี้นะ มันมีด้านอื่นๆที่แบบดีไหม ด้านอื่นๆของการ support นะเขาทำไหมนะ เรามาดูกันต่อนะครับว่าแล้ว ยังไงต่อซิ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะไปกับเขาเนี่ย คือไพ่แนะนำอะไรและอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าอยากไปกับเขาเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันแล้วล่ะ นะ เออ ต้องมีการพูดคุย ต้องมีการติดต่อกัน แต่บางทีอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือว่าคุยกันหลังไมค์ อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ มันคุยกันไม่รู้เรื่อง มัน แหม มัน มันจะ ทะเลาะกันซะเรื่อยเลยนะ คุย part ของความคุยสนุกมันก็คุยสนุกนะ แต่ part เวลาที่เราต้องไปแตะต้องความเชื่อ หรือว่าค่านิยม ทัศนคติต่างๆ ที่มันฝังอยู่ลึก นะในจิตใจของเขาอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราสองคนเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าใจกัน นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณมี feminine energy คนนี้ก็จะมี เอ่อ masculine ค่อนข้างสูง ความเป็นชายค่อนข้างสูง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้ชายที่ดูอ่อนน้อม อ่อนโยน หรือบางครั้งอาจจะแบบหน่อมแนมนิดๆ อย่างเงี้ยเนาะ คุณจะถูกชะตากับผู้หญิงที่แบบห้าวๆหน่อย ความ ความเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะในตัวเขานะครับ เรามาดูกันนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณกับเขาดาวศุกร์เด่น ของคุณมีอะไรอีกบ้างดาวจันทร์เด่นนะครับ ของเขา ดาวเสาร์เด่น ตรงนี้นะครับมีราศี เอ่อ ระหว่างเราสองคนมีราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างเด่นนะ เซาโนดโนอดีตชาตินะมีอดีตชาติมีชาติภพนะครับ ภพที่แปดภพมรณะ เออหลายคนอาจจะเกี่ยวพันกันทางอดีตชาติ นะครับ ก็เลยมีความผูกมีความเกี่ยวโยงกัน นะอ่ะลองพิจารณาดูว่าเราชอบเขาหรือไม่ชอบเขานะแต่เขาอยากกินคุณมากๆเลย เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ ใครอยากกินคุณมากๆเรามาดูกันนะครับกองที่สองเนี่ยกองม้านะครับ นะ แล้วก็ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกก็เป็นไพ่ Queen of Swords นะ Queen of Swords ของสำรับนี้เนี่ย เขามีความพลิ้วไหวนะเออเป็นคนที่แบบตรงแต่ว่าก็ใช้ความสามารถนะครับมีความสามารถสูงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งที่สำคัญคือเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตละนะตรงนี้ ความหมายอยู่ที่ผีเสื้อนะครับการเปลี่ยนแปลงการ transform อะไรในชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ห้าวหาญนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มาเลือกกองนี้นะครับคุณยังมีความเป็น feminine อยู่นะความเป็นหญิงใช่ไหมแต่ก็มีความตรงมีการคิดวิเคราะห์นะครับมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เก่ง อันนี้เป็นด้านที่ดีที่น่าชื่นชมและเป็นด้านที่ดึงดูดใครบางคนเข้ามาให้อยากกินคุณด้วย ดูซิอะไรที่เป็นพลังงานของชาวกองนี้อีก นะเรามาดูกันมีอะไรอีก เก้าเหรียญนะครับ ราชาดาบโอ้ตรงนี้มีราชาดาบเมื่อกี้มีราชินีดาบเนาะอัศวินถ้วยเออนี่พลังงานดีนะสิบเหรียญคุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่ง มั่งคั่งในที่นี้อาจจะหมายถึงความร่ำรวยก็ได้ อาจจะหมายถึง เอ่อ เพื่อนรวยเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือว่ามั่งคั่งในเชิงวัตถุสิ่งของมั่งคั่งในเชิงของแบบความรู้สึก ความรู้สึกที่มันเต็มอิ่มที่มันล้นเหลือนะครับ แม้ว่าคุณจะดูดุดุไปบ้างดูจริงจังไปบ้างดูชอบควบคุมไปบ้างเพราะว่ามันติดเป็นฐานนิสัยตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอคุณมีการ transform เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเข้าใจเข้าใจความเป็นมนุษย์ นิสัยตรงนั้นน่ะมันก็ยังอยู่แต่คุณจะสามารถปรับใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเองกับคนรอบข้างเก้าเหรียญเนี่ยจริงๆมาประกบกับสิบเหรียญนี่นะเออมาประกบไพ่ใบอื่นๆ คุณรายล้อมไปด้วยสังคมที่แบบ มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย นะหรือว่าธุรกิจอะไรที่ดึงดูดการเงินมาให้คุณคุณคู่ควรกับสิ่งนี้ใครที่ยืนยันว่าตัวฉันยังไม่ได้เข้าสู่ความร่ำรวย นะเดี๋ยวตัวคุณจะได้ร่ำรวยนะขอให้มั่นใจใน energy เนี้ยมันเป็นของคุณ นะครับด้านดีๆเหล่านี้เป็นของคุณคุณจริงจังแต่อาจจะมีความขึงขังไปบ้าง แต่ อัศวินถ้วย เวลาชมใครอ่ะคนอื่นจะปฏิเสธไม่ออกคือเวลาด่าใครคนอื่นเขาก็ปฏิเสธคุณไม่ออกเพราะคุณพูดความจริงนึกออกไหมเออคุณก็เลยพูดทิ่มแทงใจดำก็ได้ แต่มันมีอัศวินถ้วยแปลว่าเวลาที่คุณชมใคร เขาก็ปฏิเสธไม่ออกเหมือนกันก็คุณชมจากความเป็นจริงอ่ะ แล้วชาวกองนี้มีความปากหวานปากหวานแต่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง คนอื่นจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชมใครง่ายๆแต่ความเป็นจริงแล้ว คุณชมคนอื่นง่ายๆได้นะ เออคุณชมใครง่ายๆแต่ชมในข้อเท็จจริง เนี่ยคือความหนักแน่นในคำชมของเรานะครับมันก็เลยเป็นคำชมคำพูดที่มันกระแทกใจคนอื่นนะกระแทกใจในความหมายที่ดีก็ได้นะส่วนใหญ่จะเป็นความหมายที่ดีนะครับเพราะอัศวินถ้วยนี้เข้ามาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าคารม อ่าคารมเสน่ห์ครับ เรามาดูกันนะเสน่ห์อย่างเราเนี่ยมีคารมดีๆเนี่ยทำให้ใครอยากกินเขาเป็นใครครับ Temperance นะครับเป็นคนที่ดูท่าทางปรับตัวเก่งเนาะแปดไม้นะครับเออแปดไม้บ่งบอกถึงการปรับตัวการพุ่งไปข้างหน้าการพุ่งทะยานการเพิ่มพูนการขยายตัวนะครับเด็กถือดาบ นะแล้วก็สามเหรียญนะครับ สามเหรียญเนี่ยก็เป็นลักษณะของคนที่มีการปรึกษาคนเนี้ย energy ของเขาอะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีเป็นคนที่ทำงานแนวแนะนำคนอื่น ได้ดีนะคือปรึกษามันไม่ใช่การแนะนำ แต่เขาสามารถทำได้ทั้งการแนะนำและการปรึกษา นะการให้การปรึกษาปรับตัวเก่งเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับ พัฒนาตัวตนพัฒนาจิตวิญญาณแต่ทีนี้เขาจะมีความดื้อๆหน่อยนะ เขาจะมีความดื้อๆเป็นคนที่แบบเถนตรงแต่ก็ดื้อไม่เท่าคุณหรอกพี่เข้มว่า <laughs> เป็นคน เถนตรงนะครับ ชอบพูดจาพูดคุยกับคนรอบข้างนะครับคนรอบข้างเนี่ยมักจะรักมักจะชอบเขานะครับ ทำไมไพ่เลเวอร์มันหงายหน้าตรงนี้อยู่ใบหนึ่งนะแต่เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณแหละอยากกินคุณนะครับความรู้สึกรักความรู้สึกชอบ มาเป็นความรู้สึกนะครับอยากพูดคุยกับคุณ นะ คนคนนี้ ให้คำปรึกษาคนอื่นเก่งแนะนำคนอื่นเก่งแนะนำไปในสิ่งที่ดีๆแล้วเวลาที่แนะนำเขามีศิลปะ เขาจะไม่ยัดเยียด นะเขาก็จะแนะนำในแบบที่เขาสามารถแนะนำได้ เขามักจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราในด้านไหนเนี่ย โอ้มีแปดดาบด้วยโอ้มี นะแฮงแมนนะครับ ราชินีไม้แล้วก็หนึ่งไม้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกับคุณอาจจะเป็นคนที่เคยแนะนำคุณอาจจะเป็นคนที่เคยพูด พบปะพบเจอนะพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเออ นะนี่คือลักษณะของแบบ ของตัวเขานะที่รู้สึกดีๆต่อคุณนะครับรู้สึกปิ๊งรักรู้สึกชอบคุณ แล้วก็ตัดคุณไม่ขาดอะอาจจะเคยคุยกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาก็คือ จะป้วนเปี้ยนไม่ไปไหนเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณนะบางทีอาจจะอยู่ใน circle นะในวงล้อมในในกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยของคุณ นะครับมีความรักมีความชอบคุณมากเลยนะครับ ก็ถ้าทางเร็วๆนี้ก็จะพุ่งเข้ามาเนาะ ข้อดีอีกอันหนึ่งของเขาคือชอบพัฒนาตัวเองนะเขาอาจจะอยู่ในวงการ self development วงการพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาสุขภาพก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของแบบจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแนวจิตวิทยาพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยจะพบเขาได้ในที่นั้นนะครับหยิบจับอะไรก็งอกเงยเติบโตนะครับแล้วก็สามารถแนะนำได้สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้มีความเป็นนัก counseling อยู่ในตัวเขานะ counseling คือให้คำปรึกษานักให้คำปรึกษานะครับ มี energy แบบนี้อยู่รายล้อมรอบตัวเขาไปหมดเลย นะและอะไรอีกที่เป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วเขาจะออก action จะยังไงอะไรต่อไปจะมีการเข้ามาพูดคุยเข้ามาดีเบตเนาะ เออบางทีอาจจะมีการใช้เวลาอย่างต่อเนื่อง แต่เวลาที่เขาเข้ามาบางทีเราเองอาจจะยังไม่พร้อมเราเองอาจจะยังมีใครในใจนะครับ นะหรือว่าเขาเข้าเข้ามาแบบดามใจก็ได้เข้ามาให้คำปรึกษาในระหว่างที่เรากำลังเศร้ากำลังทุกข์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะและขณะดาวจันทร์ดาวศุกร์ตัวไพ่ไม่ได้บอกเกี่ยวกับคุณตัวของเขาอะ ราศีธนูเด่น และอะไรอีกนะที่เด่นนะราศีเมษของเราสองคนเด่น ดาวยูเรนัสของเราสองคนเด่นนะและภพที่เจ็ดภพปัตนิ นะที่บางคนมาถาม มีแฟนแล้วมาถามเนี่ยคนคนนั้นจะเป็นแฟนคุณนะเออคือ เขาเรียกว่าอะไรรักรักแบบรักแน่นนะแน่นเหนียวแน่นหนาถาวรนะครับ แล้วเป็นคนที่คุณคอมมิตอยู่อย่างเงี้ยนะครับเป็นคนที่คุณกำลังแบบมีมีความรักมีความสัมพันธ์นะครับกำลังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ นะก็จะเป็นคนนี้ด้วยโอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับอุ้ยกองที่สามของเราเนี่ยเป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครอยากกินคุณมากๆเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับไพ่ที่เพื่อนๆเลือก โดย Chariot นะครับ Chariot นี้โอเป็นไพ่รถศึกนะรถศึกที่กำลังเดินทางหรือกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับดูแล้วเนี่ย ชาวกองนี้เนี่ยคงมีความขยันนะขยันขันแข็ง บางคนชอบการเดินทางนะครับเออบางคนทำงานทำงานรักครอบครัวนะครับเป็นคนรักครอบครัวด้วยนะครับ เป็นคนที่แบบบุกตะลุยนะ เออเปรียบเสมือนอัศวิน เดินทางไปข้างหน้ายังมีความ เขาเรียกอะไรมีมี power อ่า power ในที่นี้ก็แปลว่าอำนาจก็ได้แปลว่าพละกำลังก็ได้นะครับ มีพละกำลังแล้วก็มีอำนาจในตัว เรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณบ้าง ขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ สี่ ดาบนะโอ้มีแฮงแมนนะ ไหนพลังงานลึกๆเลยเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ สเตนนะครับ เก้าเหรียญ ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยคุณมีพลังงานและมีอำนาจในตัวนะครับ น้ำเสียงอะไรของคุณเนี่ย จะเป็นน้ำเสียงที่แบบสั่งการคนได้ดีนะครับ เป็นเจ้าคนนายคนเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนที่แบบควบคุมคนอื่นได้ดี ควบคุมตัวเองก็ได้ดีนะครับ หลายคนเนี่ยทำงานกับจิตใต้สำนึกนะเวลานอนหลับ พี่เข้มเห็นการท่อง ท่องเที่ยวของจิตใจ การเดินทางของจิตใจรวมไปถึงการ เอ่อ การเดินทางเข้าสู่ภายใน ภายในจิตใจของตน บางคนเนี่ยมักจะทำงานกับความฝันได้ดี เช่น เอ่อ นอนหลับใช่ไหมแล้วทำ lucid dream เป็นนะ lucid dream คือฝันแบบรู้ตัวอย่างเงี้ย คุณทำเป็น ที่ฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังฝันอยู่นะ มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นมาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับความฝันอย่างไรอย่างเงี้ยเก่งนะครับ บางคน astral projection ได้นะ เออ คล้ายๆกับการ ถอด กายทิพย์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการฉายฉายภาพ อีก อีก อีกมิติหนึ่งที่เห็นได้เนี่ย เออ ผ่าน ผ่านเวทมนต์ความฝันต่างๆนะครับ เป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยมสงบสุข แต่ควบคุมตัวเองได้ ควบคุมสังคมคนรอบข้างได้ ถ้าใครที่จะเข้ากับคุณได้เนี่ย เขาจะต้องเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจในสิ่งที่คุณทำ เพราะสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็น มันค่อนข้างจะลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นๆนะ คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะ คุณสามารถดูแล คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้ดีด้วย สามารถดูแลได้ดีและสามารถที่จะดูแล ดูแลคนตรงหน้าได้นะครับ ดูแลเขาได้ นะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความอ่อนโยนกับเขาได้นะ คือไม่ใช่ดูแลแบบ แบบไปบงการบังคับหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นการดูแลในรูปแบบของการเอาอกเอาใจ take care อย่างเงี้ย นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะ take care ฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายชายเป็น ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะ take care ผู้หญิงเป็น คุณจะวางตัวเป็นสุภาพบุรุษนะ ไม่ทำร้ายอย่างเงี้ยนะครับ ดูซิว่าเขาเป็นใครนะครับ ไพ่ The World นะครับ สิบเหรียญ มี Chariot ด้วยนะ แล้วก็ห้าไม้ ลักษณะของเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนทางไกลนะครับ บางคนเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ ต้องอาศัยการเดินทางมาหากันนะ การขับรถขับ เรืออะไรเงี้ย นั่งเครื่องบินอย่างเงี้ยนะครับ ขี่ยานพาหนะมาหา ดาวเสาร์เนี่ยค่อนข้างเด่นนะคนเนี้ย เขาเป็นคนที่หยิบจับอะไรมาทำก็สำเร็จนะ และที่สำคัญคือมักจะมีเงิน มักจะร่ำรวย แล้วก็ในสังคมแวดล้อมรอบข้างเขาอะ มักจะเป็นคนที่มีฐานะด้วย นะครับ คนคนนี้นะกำลังอยากกินคุณมากๆ อาจจะมีข้อดีหรือจะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ คือเขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง คือถ้าจะไปห้ามไปอะไรอย่างเงี้ย เขาต้อง ต้องทดลองด้วยตัวเอง ต้องเจ็บด้วยตัวเอง หรือว่าต้องล้มด้วยตัวเองก่อน นึกออกปะ เอ๊ะแต่มุมนี้เราก็อาจจะมีเหมือนกันนะ <laughs> คือเป็นมุมที่คล้ายๆกันใช่ไหมนะเออมุมแบบเป็นนักปฏิบัติอะคือต้องทำจริงอะ ต้องทำจริงให้มันเห็นนะจะได้รู้จะได้พูดได้ทำให้มันแบบ ละเอียดจริงๆอย่างเงี้ยเออทำให้มันแบบจริงจังจริงๆนะครับ ดังนั้นคนคนนี้เนี่ยคุณอย่าแบบไปบอกว่าเอ้ยอันนี้มันอันตรายนะมันทำแล้วมันโอ้มันเจ็บตัวอะไรอย่างงี้นะ เขาก็อาจจะตอบคุณกลับมาว่าเราก็เป็นพวกที่แบบ ชอบ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบชอบทดลองด้วยตัวเองซะด้วยสิ energy ประมาณนี้ แต่ energy นี้อาจจะคล้ายคุณเนาะเพราะว่ามันมีความเป็น นักปฏิบัติคนลงมือทำ นะเป็น energy ที่มีเหมือนกัน แล้วมาดูกันสินะครับว่าแล้ว นะเขาจะออก action อะไรต่อและจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ ดู action เขาหน่อยสิไอสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ นะอยากกินคุณมากๆอ๋อขอย้อนกลับมา เขามาเกี่ยวข้องอะไรกับเราเนี่ยคนนี้ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากันอย่างนี้ได้นะ ดูเขาบุกบั่นนะเขามุ่งหน้ามาทางนี้นะครับอยากปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าเอ่อเป็นคนทางไกลไพ่เนี่ยค่อนข้างจะเน้นไปถึงเรื่องของแบบคนทางไกลแล้วก็มีการปรับตัวต้องมีการเดินทางมาหานะครับ ดังนั้นใครที่มี long distance อยู่นะ long distance relationship เพื่อนทางไกลอย่างเงี้ยก็เป็นเขาคนนั้นแหละที่จะเข้ามานะแต่ถ้าเกิดคุณยืนยันว่าไม่มีคนประมาณนี้กำลังอยากกินคุณมากๆกำลังส่องคุณเลยล่ะผ่าน Facebook ผ่านอะไรต่างๆนะครับผ่าน Facebook ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆที่คุณมีอ่ะเออบางคนบอกว่าพี่เข้มฉันไม่ได้เล่น Face นะเออมีแต่ ไอ จี อะไรเงี้ย ไอ จี ได้ป่ะ <laughs> ก็นับทั้งหมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งส่องแบบเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้แต่ว่า keyword มันจะอยู่ตรงที่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่งคั่งขยันนะครับเป็นนักปฏิบัติ เป็นคนชอบลงมือทำมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอาจจะเป็นคนทางไกลชาติศาสนา วัฒนธรรมอาจจะมีความแตกต่างจากเรา นะ และบางคนก็ไม่ย่อท้อนะถึงแม้ว่าคุณจะดูแบบดูปฏิเสธอะไรเขาจะไม่ย่อท้อนะครับ เป็นคนลักษณะประมาณนี้แต่ไพ่เน้นว่าเป็นคนทางไกลที่ส่องกันอยู่ ทีนี้ action ที่จะเกิดขึ้นก็จะยังมีการเข้ามาจีบเข้ามาชวนคุยแต่อาจจะมีการบล็อกกันในบางช่องทางอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า มัน มัน อาจจะยังไม่โดนอาจจะเป็นการบล็อกกันในบางช่องทางคุณอาจจะรู้สึกว่า คนทางไกลอ่ะเออคุยกันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงอยากได้ใครอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะมีการบล็อกกันอาจจะมีการนิ่งกันในบางช่องทางซึ่งโดยส่วนมากอาจจะมาจากตัวคุณนะ พอดูท่าทางเขายังมุ่งอยู่เลยอ่ะ มุ่งหน้ามาทางนี้นะครับจะมาจีบแล้วก็จะมาคุยในเรื่องที่แบบมีสาระบ้างเรื่องตลกบ้างเรื่องสนุกสนุกเรื่องทั่วๆไปบ้าง นะสลับสลับกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับอุ้ย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของเขาเนี่ยดาวเสาร์เด่นราศีกรกฎเด่นนะครับของเรานะราศีกรกฎเด่นนะ อ่ะตรงนี้ก็มีกรกฎนะโอ้ราศีกรกฎแรงจังในกองนี้ ดาวยูเรนัสเนี่ยค่อนข้างเด่นอ๋อเราภพที่ห้าภพปุตตะนะ เครื่องมือเทคโนโลยีความทันสมัยความเป็นเด็กอ่า ความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบเด็กๆนะครับภพปุตตะเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันวันนี้นะไพ่ใต้กองของเราวันนี้เป็นไพ่ห้าดาบนะครับ ความเป็นตัวของตัวเองคนที่อยากกินคุณมากๆในส่วนใหญ่เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่นะอาจจะดูดื้ออาจจะดูหัวแข็งไปบ้างนะครับแต่เขาก็มาด้วยใจเนาะคือคือมีความรู้สึกดีๆให้คุณ นะรักชอบแล้วก็รู้สึกอะไรกับคุณนะค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ มีความเป็นจุดร่วมกัน ใครที่ถูกปกคลิปวันนี้ตกดึงดูดเข้ามานะครับ ตัวคุณ มักจะดึงดูดคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงและตัวของตัวคุณนะค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงด้วยเช่นกันนะครับ เอ่อมีอะไรอีกไหมที่ลืมพูดไม่มีแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบื่อสัญลักษณ์ของเราหรือยังเพราะอันนี้พี่เข้มใช้มาหลายปีมากเลยอะนะมันทำด้วย ยู วี เรซินนะเป็นงานเรซินที่พี่เข้มทำขึ้นมาเอง เป็นงานชิ้นแรกๆในชีวิตเลยที่ทำเรซินก็เลยประทับใจก็เลยเก็บไว้แต่จริงๆตัวพี่เข้มมีชิ้นงานชิ้นอื่นด้วยนะมันไม่ได้มีแบบแค่นี้มีเครื่องประดับมีสร้อยคอ เป็นชิ้นแรกๆแต่สร้อยคอชิ้นแรกในชีวิตที่พี่เข้มทำ ยู วี เรซินพี่เข้มเก็บเอาไว้เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง หายไปไหนไม่รู้อ่ะพี่เข้มเก็บไว้แถวนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าพี่เข้มจะเอามาโชว์แต่ถ้าใครอยากเห็นนะติดตามนะติดตามช่องของเราติดตามตอนต่อๆไปเดี๋ยวพี่เข้มจะเอามาโชว์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะเพื่อนๆนะรับไปแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะโอเคนะ ขอบคุณมากนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการ support ช่องนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ได้เลยหรือว่าดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ก็ได้นะครับตามช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง การดูดวงหลังไมค์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องคุยกับพี่เข้มในเพจเท่านั้นนะแล้วก็เพื่อให้ชัวร์เป็นพี่เข้มเนี่ยต้องได้ยินเสียงพี่เข้มนะเพราะพี่เข้มจะดูแบบเขาเรียกว่าดูแบบโทรคุยสายอะไรแบบเนี้ย เอออาจส่วนใหญ่จะใช้ Facebook อะ แอปอื่นๆก็อาจจะมีใช้บ้างแต่พี่เข้มไม่ค่อยสันทัดว่าใช้ไม่ค่อยเป็นกลัวผิดพลาดนะ มีอะไรอีกไหมที่ลืมพูดอ๋ออย่าลืม ไอ้นี่นะ กดปุ่ม Super Thanks ก็ได้ กดสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ สมัครสมาชิกช่องพี่เข้มแนะนำมากเลย เพราะในนั้นมีคลิปที่เอาไว้ปรับพลังงาน สามารถปรับพลังงานให้เพื่อนๆได้ ใครที่มีพลังงานเชิงลบที่ติดตัวมาตั้งแต่วัยเด็ก เข้าไปในคลิปนั้นจะมีการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก นะครับ แล้วมันจะเคลียร์ออกทุกอย่างนะ ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อน เปิดฟังซ้ำทุกวัน เปิดฟังก่อนนอน เปิดฟังเวลาง่วง หรือเปิดฟังเวลาที่เรากำลังมีสมาธิมากๆ มันจะยิ่งได้ผลดีนะครับ เป็นวิธีที่พี่เข้มใช้ เป็นวิธีที่พี่เข้มใช้กับคนรอบข้าง แล้วก็ช่วยชีวิตของคนรอบข้างเอาไว้นะครับ ใครที่มีความรักซวยๆ ความรักรูปแบบแพทเทิร์นเดิมๆเงี้ย ควรฟังเลยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีด้วยครับ แล้วพบกันนะครับ